พื่อน ข้างบ้าน งามงามงาม เออ สวยงามมากเพื่อนๆ เคยเห็นบ่เนี่ยเพื่อนๆ ยายไลเฮาก็เลาะไปเลาะมา เฮาก็อีกแล้วค่ะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ เฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้เพื่อนๆ เอ้ย ฝนตกฝนรินนี่ ฝนตกฝนรินเนาะ ยายไลก็มีแต่เวลาไปเนาะค่ะเนาะ มีไข่อยู่บ่ล่ะเพื่อนๆ อันฮ่มมันหมากทันคุณยายไลเนี่ยพุ้นนะ ต้นกระทันยายไล โอ้ย พุ้นนะ บ่มีหยัง มีแต่ดอกไม้เพื่อนๆ เอ้ย มักปลูกดอกไม้เด้อค่ะเด้อ ลูกชายยายไล เอ้า ฮังนกหยังคือ โอ้ ฮังนกเลย ยายไลไม่เห็น สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ฝนมาอีกแล้วค่ะ มืดมาอีก มีไข่เพื่อนที่ทำรัง เขาก็เรียกมึงนะเพื่อนๆ ดอกไม้ ลูกชายยายไลปลูกอย่างเดียวเด้อเพื่อนๆ เด้อ ใต้ มีแต่ต้นดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ รอบบ้านยายไลมีแต่ต้นเห็นนี่ อยู่ใต้ต้นมะขามนี่คุณยายไลก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้ แต่ว่าสวยงามเด้อเพื่อนๆ ฮังนกหยังบ้าน ลูกชายยายไลชอบมักปลูกดอกไม้เด้อค่ะเด้อ หน้าบ้านยายไลบ่มีหยัง มีแต่ดอกไม้ค่ะเพิ่นเนาะ ฮังนกอะไรล่ะนี่ เบิ่งผลลูกชาย โอ้ย ปลูกดอกไม้บ่เห็นนี่ อยู่ใต้ต้นมะขามนี่คุณยายไลก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้ แต่ว่าสวยงามเด้อเพื่อนๆ ฮังนกหยังบ้าน ฝนมาอีกแล้วค่ะ ฝนมาอีกแล้วนะพุ้นนะ ฟ้าอากาศนะเพื่อนๆ เนาะ บ่มีหยัง มีแต่ดอกไม้เพื่อนๆ เอ้ย มักปลูกดอกไม้เด้อค่ะเด้อ ลูกชายยายไล เอ้า ฮังนกหยังคือ โอ้ ฮังนกเลย ยายไลไม่เห็น สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ฝนมาอีกแล้วค่ะ มืดมาอีก ฝนก็บ่ได้สังเกตเด้อเพื่อนๆ ย่างเลาะ ย่างเลาะหาส่งงานหัวหน้าเนาะ บ่มีงานส่ง ยายไลเขาเอิ้นฮังหนูห้อยบ่ โอ้ เพิ่นเอ็ดคัก เอ้า หรือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้วบ่ แม่เพิ่นคือเป็นอยู่นี่ เอามา มา มาซะ โอ้ย คุณยายออกเห็นนี่ อยู่ใต้ต้นมะขามนี่คุณยายไลก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้ แต่ว่าสวยงามเด้อเพื่อนๆ ฮังนกหยังบ้าน อันฮ่มมันหมากทันคุณยายไลเนี่ยพุ้นนะ ต้นกระทันยายไล โอ้ย พุ้นนะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ฝนมาอีกแล้วค่ะ มืดมาอีกเอ้า บ่เห็นไข่เด้อเพื่อนๆ โอ้ยคืองามแต่เลยนะหางนกนะฮะ ออกแล้วเพื่อนๆออกแล้วนี่เพิ่นออกไปแล้วนี่ โอ้ยแต่หางเพิ่นงามๆเด้อเพื่อนๆยายจะไปห้อยไว้คนก็บ่ได้สังเกตเด้อเพื่อนๆย่างเลาะหาส่งงานหัวหน้าเนาะ บ่มีงานส่ง ลูกชายยายได้โซมักปลูกดอกไม้เด้อค่ะเด้อ หน้าบ้านยายได้บ่มีหยังมีแต่ดอกไม้ค่ะเพิ่น ลูกชายยายได้โซมักปลูกดอกไม้เด้อค่ะเด้อ หน้าบ้านยายได้บ่มีหยังมีแต่ดอกไม้ค่ะเพิ่น คนก็บ่ได้สังเกตเด้อเพื่อนๆย่างเลาะหาส่งงานหัวหน้าเนาะ บ่มีงานส่งเห็นนี่ อยู่ใต้ต้นมะขามคุณยายไลก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้แต่ว่าสวยงามเด้อเพื่อนๆ ห้างนกอย่างว่าอีกแล้วค่ะฝนมาอีกแล้วค่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้เพื่อนๆเอ้ยฝนตกฝนรินนี่ ฝนตกฝนรินเนาะยายไลก็มีแต่เวลาไปเนาะค่ะเนาะ มีใครอยู่บ่ล่ะเพื่อนๆ นี่แต่ต้นดอกไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ รอบบ้านยายไลมีแต่ต้นอีกแล้วค่ะฝนมาอีกแล้วค่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้เพื่อนๆเอ้ยฝนตกฝนรินนี่ ฝนตกฝนรินเอ้า บ่เห็นไข่เด้อเพื่อนๆ โอ้ย เฮือนก็น่านี่ ห้างนกห้อยบ่เนาะเพื่อนๆโอ้ยอะไรเขาเอิ้นห้างนกห้อยบ่ โอ้เพิ่นเอ็ดคักเอ้า หรือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้วบ่แม่เพิ่นคือเป็นอยู่นี่ เอามาซะโอ้ยคุณยายออก เอ้า บ่เห็นไข่เด้อเพื่อนๆ โอ้ยเอ้า บ่เห็นไข่เด้อเพื่อนๆ โอ้ยมีไข่เพื่อนที่ทำรังเขาก็เรียกมึงนะเพื่อนๆดอกไม้ ลูกชายยายไรปลูกอย่างเดียวเด้อเพื่อนๆเด้อ ใต้เห็นนี่ อยู่ใต้ต้นมะขามคุณยายไรก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้แต่ว่าสวยงามเด้อเพื่อนๆ ห้างนกอย่างบ้านเนาะห้างนกอะไรล่ะนี่ เบิ่งผลลูกชายโอ้ยปลูกดอกไม้บ่งามงามงาม สวยงามมากเพื่อนๆ คือเห็นบนเพื่อนๆยายไรเฮาก็เลาะไปเลาะมาเฮาก็ไม่เด้อค่ะเด้อ กระท่อมน้อยปานาเนี่ยฝนฟ้ามาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เพื่อน ข้างบ้าน อันห่มมัน มักทันคุณยายไรเนี่ยพุ่นนะ ต้นกระทันยายไรโอ้ยพุ่นนะ เพื่อน ข้างบ้าน เอ้า ไม่เห็นใครเด้อเพื่อนๆ โอ้ยคนเด้อสันเด้อ คุณยายบ่เห็นอย่างดอกคุณยายมาเบิ่งเห็นมันสวยงามเนาะก็เลยถ่ายเพื่อนๆเบิ่งเนาะคุณยายบ่เห็นดนแล้วนี่ มาจะมาไข่มา เป็นแล้วค่ะอ้าวหางนกอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลาะดูเฮือนดนแล้วเนาะเพื่อนๆ เอา หางนกอย่างคือเป็นตะเพงเถอะยายไรอยู่นี่เต้ดูมีไข่เพื่อนที่ทำรังเขาก็เรียกมึงเพื่อนๆดอกไม้ ลูกชายยายไรปลูกอย่างเดียวเด้อเพื่อนๆเด้อ ใต้ยายไรเขาเอิ้นห้างหนูห้อยบ่ โอ้เพิ่นเอ็ดคักเอ้า หรือเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้วบ่แม่เพิ่นคือเป็นอยู่นี่ เอามาซะโอ้ยคุณยายออกมีไข่เพิ่นที่ทำรังเขาก็เรียกมึงเพื่อนๆดอกไม้ ลูกชายยายไรปลูกอย่างเดียวเด้อเพื่อนๆเด้อ ใต้ นี่แต่ต้นดอกไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะ รอบบ้านยายไรมีแต่ต้นเพื่อน ข้างบ้าน เฮือนก็น่านี่ ห้างนกห้อยบ่เนาะเพื่อนๆโอ้เห็นนี่ อยู่ใต้ต้นมะขามคุณยายไรก็บ่ได้สังเกตเนาะ โอ้แต่ว่าสวยงามเด้อเพื่อนๆ ห้างนกอย่างว่า เฮือนก็น่านี่ ห้างนกห้อยบ่เนาะเพื่อนๆโอ้ ลูกชายยายไรโซมักปลูกดอกไม้เด้อค่ะเด้อ หน้าบ้านยายไรบ่มีหยังมีแต่ดอกไม้ค่ะเพิ่น ฝนมาอีกแล้วค่ะฝนมาอีกแล้วนะพุ่นนะ ฟ้าอากาศนะเพื่อนๆเนาะ อันห่มมัน มักทันคุณยายไรเนี่ยพุ่นนะ ต้นกระทันยายไรโอ้ยพุ่นนะ คืองามแต่เลยนะหางนกเนี่ยฮะ ออกแล้วเพื่อนๆออกแล้วนี่เพิ่นออกไปแล้วนี่ โอ้แต่หางเพิ่นงามๆเด้อเพื่อนๆยายจะไปห้อยไว้ออกไม้เด้อค่ะเด้อ กระท่อมน้อยปานาเนี่ยฝนฟ้ามาอีกแล้วฝนมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ห้างนกอะไรล่ะนี่ เพิ่งผลลูกชายโอ้ยปลูกดอกไม้บ่เพื่อน ข้างบ้าน ห้างนกอะไรล่ะนี่ เพิ่งผลลูกชายโอ้ยปลูกดอกไม้บ่เป็นแล้วค่ะอ้าวห้างนกอะไรล่ะนี่ไม่ได้เลาะดูเฮือนดนแล้วเนาะเพื่อนๆ เอา ห้างนกอย่างคือเป็นตะเพงเถอะยายไรอยู่นี่เต้ดูงามแต่เลยนะห้างนกนะ ออกแล้วเพื่อนๆออกแล้วนี่เพิ่นออกไปแล้วนี่ โอ้แต่ห้างเพิ่นงามๆเด้อเพื่อนๆยายจะไปห้อยไว้อีกแล้วค่ะฝนมาอีกแล้วค่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดบัดนี้เพื่อนๆเอ้ยฝนตกฝนรินนี่